การแข่งขันกีฬา บุคลากรในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษานะครับ ครั้งที่ สามสิบแปด นะครับ คุณเลเกมนะครับสุราษฎร์ธานีเป็นเจ้าภาพนะครับ ระหว่างมหาวิทยาลัยมขอนแก่นกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ เอฟ ซี ตะกร้อทุกๆท่านนะครับ เอฟ ซี เต้จุฬา เอฟ ซี เต้ราชวิถีนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ร่วมรับชมแล้วก็ร่วมเชียร์นะครับ ว่า มหาวิทยาลัยใดจะได้ เป็นแชมป์กีฬาบุคลากร ครั้งที่ สามสิบแปด นะครับ ร่วมสนุกร่วมทายผลนะครับ
สำหรับรอบรอบรองชนะเลิศครับเราเริ่มการแข่งขันในเวลาสิบห้านาฬิกา
ผู้ชนะนะครับจะได้รับ เสื้อ จาก เอฟ ซี เต้
และชิงชนะเลิศสิบเจ็ดนาฬิกาครับเสร็จแล้วก็มีการมอบของรางวัลเกียรติบัตรและของที่ระลึกเลยครับ
ราชวิถีเอฟซี เต้จุฬานะครับ สวัสดีครับทุกทุกท่านครับ สวัสดีครับ
จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเป็นรุ่นๆเลยครับ รุ่นนี้ก็จะได้ไปฉลองให้เต็มที่นี่ครับ จองร้านไหนบอกผู้ตัดสินเลยครับเดี๋ยวไปด้วย
ร่วมชมร่วมเชียร์นะครับวันนี้
สนามหนึ่งว่าไงครับสนามสองพร้อมแล้วตอนนี้ครับ
จุฬาเราเจอกับ ขอนแก่นนะครับ เจอกับมขครับ
ทั้งคู่
จุฬาลงกรณ์เจอกับมขครับ
สายบอลนี่หนักทั้งคู่นะครับ
มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
แปดทีมนี่หนักหมดนะครับ อายุนะครับ
จุฬาเจอกับมข โอ้ย
ครับเรามาดูครับธรรมศาสตร์ครับปีแล้วแชมป์เก่านะครับปีนี้จะป้องกันได้หรือเปล่าครับ เชียงใหม่ปีนี้ก็มาดีมากเลยครับ
ร่วมชมร่วมเชียร์นะครับเอฟซีเต้จุฬา
ในรุ่นต่อไปครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ
เอฟ ซีเต้ราชวิถีนะครับ
พรุ่งนี้ต้องขอพยาบาลเพิ่มสองชุดนะครับสนามละชุดเลยนะครับ
เอฟ ซีเต้ครับมาแล้วครับมาแล้ว
พรุ่งนี้ต้องดูโสครับสี่สิบปีขึ้น พรุ่งนี้นะครับ
ร่วม เชียร์นะครับและร่วมทายผลนะครับว่า
กดไปทั้งคู่ครับ
มหาวิทยาลัยใดจะได้แชมป์
ครับจะดูของดีต้องใจเย็นครับ
กีฬาบุคลากรครั้งที่ สามสิบแปด นะครับ คุณเลเกมนะครับ คุณเลเกมนะครับ ชัดไหมครับวันนี้ภาพภาพและเสียงชัดไหมครับ น่าจะชัดกว่าเมื่อวานครับ เมื่อวานมันย้อนแสงครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ประชุมนะครับตะกร้อและห่วงครับห่วงเมื่อวานเราขึ้นเรียบร้อย
เมื่อวานตะกร้อย้อนแสงไอ้ กล้องย้อนแสงนะครับ เลยไม่ค่อยชัดนะครับ วันนี้ชัดเจนมากนะ
สนามหนึ่งสนามสองพร้อมครับเราตัดไปไลฟ์สดครับ
ภาพและเสียงชัดไหมครับ ได้ครับได้ครับสวัสดีครับ มารับกับผมได้เลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ในสนามที่หนึ่งต่อไปเป็นการแข่งขัน Sepak Takraw กีฬาบุคลากรสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาครั้งที่ สามสิบแปด ขุนเลเกม ประเภททีมเดี่ยวชาย สนามที่หนึ่งระหว่างทีมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์พบกับทีมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ขอเสียงปรบมือต้อนรับกรรมการผู้ตัดสิน ผู้จัดการทีม ผู้ฝึกสอน และนักกีฬาลงสนามค่ะ
และสนามที่สองมหาลัยขอนแก่นและจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับลงสนามครับ
ร่วมชมร่วมเชียร์นะครับชัดครับขอบคุณครับขอบคุณครับชัดเจนไหมครับภาพและเสียงครับ
โอ้ ย
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพบมขอนแก่นนะครับมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
ครับ สี่ทีม
นักกีฬาทั้งสองทีมลงสู่สนามแล้วนะครับ
ก็ไปรอบรองครับ อยู่หน้าก็ได้ลุ้นแน่ๆเลยครับ
ลงสู่สนามแล้วนะครับ ร่วมชมร่วมเชียร์นะครับ
รายชื่อนักกีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ หมายเลขหนึ่งวชิระมีศรี
เอฟซีเต้จุฬา เอสเต้ราชวิถีนะครับ เอฟ ซีน้อง
หมายเลขเจ็ดพีรพัฒน์เที่ยงตรง
เปรมนะครับ เอฟ ซี พานุมาตร เอฟซี
หมายเลขยี่สิบเอ็ดจุฬาธิวัฒน์ตั้งมั่น
ยืนยังเซนะครับ ว่าที่ร้อยตีเทิดศักดิ์ประสานศรีนะครับ
ผู้เล่นสำรอง หมายเลขเก้าณัฐวัฒน์บุญธรรม และหมายเลขสิบแปดพานุมาตรดวงมณี ผู้จัดการทีมสิทธิชัยพันเศษ
การแข่งขันกีฬาบุคลากรในสังกัด
ผู้ฝึกสอนจิติพัฒน์สงวนศิลป์
สำนักงานการอุดมศึกษานะครับ
ผู้ช่วยผู้ฝึกสอน
คุณเลเกมครั้งที่สามสิบแปดนะครับ
ณรงค์ศักดิ์กิมศักดิ์
เชียร์ให้แรงแข่งให้ไร่นะครับ
รายชื่อนักกีฬามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ประกอบด้วย หมายเลขแปดวีรยุทธโส
แข่งให้ไร่แข่งให้ไร่อะ
หมายเลขสิบแปดพิทยากาญจนา
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ พบกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
หมายเลขสี่คำรณกินมาสง ผู้เล่นสำรอง หมายเลขห้าธนพัฒน์คำอาจ
ร่วมชมร่วมเชียร์นะครับและก็ร่วมทายผลนะครับว่ามหาวิทยาลัยใดจะได้แชมป์
และหมายเลขสิบสี่ ณรงค์อินทาแก้ว ผู้จัดการทีมชำนาญเนตรสว่าง
ประเภททีมเดี่ยวนะครับกีฬาบุคลากร เอฟ ซี แมนเบอร์ห้าครับ
ผู้ฝึกสอนประธานสันพิษ
น้องแมนครับน้องใหม่นะครับ
ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนพิชัยกันทยา รายชื่อกรรมการผู้ตัดสิน ณัฐพงศ์ศรีวิหก ผู้ช่วยผู้ตัดสิน พันจ่าเอกดำรงบุญแช่ม ผู้ตัดสินกำกับเส้นอดิศักดิ์แซ่พัง และรัตนชัยโชติรัตน์ ทั้งสองทีมสัมผัสมือ
รายชื่อนักกีฬามหาวิทยาลัยขอนแก่น
มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
หมายเลขสี่ นายอภิสิทธิ์บุญสิน
นายอภิสิทธิ์บุญศิลป์นะครับหมาย
หมายเลขหนึ่ง สุริยะสักโข
สุริยะศักดิ์โข
หมายเลขสอง วิรัตหวานจริง
วิรัตหวังจริง
ผู้เล่นสำรอง พยูงบัวคำพา
พยุนบัวกำชานะ
ผู้จัดการทีม นายแถมชุดนอก ผู้ฝึกสอน นายนพพรพวงทองถิต ผู้ช่วยผู้ผู้ฝึกสอน ผู้ช่วยศาสตราจารย์เสรีแข็งแอ รายชื่อนักกีฬาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หมายเลขห้า พันศักดิ์ทิพย์แสง
น้องแมนนะครับพันธะ
หมายเลขสาม ประหยัดอุ่นกลางสา
ทิพย์แสน ประหยัดอุ่นกาสาหมายเลขสาม
หมายเลขสองอาจารย์ธนวิทย์ช่วยบำรุง
อาจารย์ธนวิทย์ช่วยบำรุง
ผู้เล่นสำรองหมายเลขสี่ พานุมาตรสุขเลิศ
พานุมาตรสุขเลิศเบอร์สี่
และหมายเลขหนึ่ง ว่าที่ร้อยตรีเทิดศักดิ์ประสานศรี
ว่าที่ร้อยตรีเทิดศักดิ์ประสานศรี
ผู้จัดการทีมอาจารย์นิสิตไสยลักษณ์
อาจารย์ที่เสรักษ์
ผู้ฝึกสอน อาจารย์ประสานสุขเกิด
อาจารย์ประสาทสุขเกิด
ผู้ช่วยผู้ฝึกสอน อาจารย์ถาวรเพชรอุดม
อาจารย์ถาวรเพชรอุดมครับ
และชื่อกรรมการผู้ตัดสิน สิบตำรวจเอกอัธศักดิ์สุขภา ผู้ช่วยผู้ตัดสินนายณัฐสารธนอัญญาพร
ร่วมชมร่วมเชียร์ร่วมทายผลนะครับ กีฬาบุคลากรครั้งที่สามสิบแปดนะครับ
ผู้ตัดสินกำกับเส้นนนทนันทองมาก
คุณเลเกม
และจักรพงษ์นาคประเสริฐ ทั้งสองทีมสัมผัสมือ
ผู้ทายผลผู้ทายถูกจะได้รับเสื้อจาก เอฟ ซี เต้จุฬา ซีเต้ราชวิถีนะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ ชัดไหมครับชัดไหมครับภาพและเสียงชัดไหมครับมุมนี้ได้ไหมครับ ถ้ายังไงก็ ถ้าชัดก็ เช็ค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 ภาพเสียงนะครับชัดเจนไหมครับ รอบแปดทีมนะครับจุฬาเจอ มข นะครับจุฬาเจอมขครับ เอฟ ซี Man เบอร์ห้าครับ เอฟ ซี Man ร่วมชมร่วมเชียร์นะครับ จุฬา พบมขนะครับ จุฬาสู้ๆครับจุฬาสู้ๆ จุฬาสู้ๆครับจุฬาสู้ๆครับ
บานเลย
ครับผม ครับผมแสงครับ มารับเสียน้ำอายเด้อแสง สู้ๆครับจุฬาสู้ๆครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดภาพไปเดี๋ยว เดี๋ยวตัดภาพไปครับ จุฬาครับผมจุฬาครับ เซตที่หนึ่งนะครับเซตที่หนึ่งมมขอส่งนะครับมขอส่งครับศูนย์ศูนย์นะครับ ศูนย์ศูนย์ครับมขอส่งนะครับ ขอนแก่นได้แต้มครับจุฬาเตะออกนะครับจุฬาเตะออกขอนแก่นได้แต้มนะครับขอนแก่น นำหนึ่งศูนย์นะครับ จุฬาเตะดีครับจุฬาตามมาหนึ่งหนึ่งแล้วนะครับจุฬาไล่มาหนึ่งหนึ่งแล้วนะครับจุฬาไล่มาหนึ่งหนึ่งแล้วนะครับโดยน้องแมนนะครับสู้ๆครับจุฬาร่วมชมร่วมเชียร์นะครับ เอฟ ซี เต้ราชวิถี เอฟ ซี แมน เอฟ ซี เปรม หนึ่งเท่ากันนะครับหนึ่งเท่ากันนะ จุฬาเตะดีครับจุฬาขึ้นนำสองต่อหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ จุฬาขึ้นนำสองต่อหนึ่งแล้วนะครับ จุฬาส่งครับจุฬาสองมขหนึ่งครับ สองต่อหนึ่งครับจุฬาส่งครับ จุฬาได้แต้มครับ ขอนแก่นเตะไม่ข้ามครับขอนแก่นเตะวืดนะครับวืดวืดครับเตะไม่โดนตะกร้อนะครับ จุฬาสามมขหนึ่งครับจุฬาขึ้นนำสามต่อหนึ่งแล้วนะครับ สามหนึ่งนะครับจุฬานำสามต่อหนึ่งแล้วนะครับ ครับขอบคุณครับ จุฬาได้แต้มครับจุฬาได้แต้มนะครับจุฬาขึ้นนำสี่ต่อหนึ่งนะครับอาจารย์เปรมเสิร์ฟดีมากๆครับวันนี้ครับเสิร์ฟเข้าฝักแล้วครับ จุฬาสี่ครับจุฬาสี่มขหนึ่งครับจุฬาสี่มขหนึ่งนะครับจุฬาส่งครับสี่ต่อหนึ่งครับ จุฬาเสิร์ฟเสียนะครับเสิร์ฟติดตาข่ายนะครับมขสองจุฬาสี่ครับมขได้ส่งนะครับมขได้ส่งนะครับ สองสี่ครับ จุฬาขึ้นนำห้าต่อสองแล้วนะครับมขเสิร์ฟติดตาข่ายครับ สองต่อห้าครับมขส่งครับผม เตะดีครับน้องแมนครับจุฬานำหกต่อสองแล้วนะครับจุฬาเริ่มห่าง เริ่มนำห่างแล้วนะครับ จุฬาเริ่มนำห่าง มขเสิร์ฟติดตาข่ายจุฬาขึ้นนำเจ็ดต่อสองแล้วนะครับจุฬาขึ้นนำเจ็ดต่อสองแล้วนะครับ จุฬาขึ้นนำเจ็ดต่อสองแล้วครับ จุฬาจะได้ส่งครับ น้องเปรมนะครับน้องเปรม อาจารย์เปรมนะครับ จุฬาส่งครับผม จุฬาเสิร์ฟดีนะครับจุฬาเสิร์ฟ S โดยน้องเปรมนะครับ S S แปดต่อสองครับ แปดสองครับจุฬาส่งครับจุฬาส่งนะครับแปดต่อสองนะครับ จุฬาเสิร์ฟ ดีครับจุฬาเสิร์ฟดีมขอขอเวลานะครับจุฬานำ ขึ้นนำที่เก้าสองครับ มหาวิทยาลัยขอนแก่นขอเวลานอกนะครับ ตัด เวลาขอเวลานอกนะครับให้ดูชัดๆนะครับ เอ้าปานอครับ นี่ครับอาจารย์มันเจิดดีประเสริฐนะครับ อาจารย์มันเจิด เอฟ ซี น้องเต้ครับพี่ชัยครับ ครับ เอฟ ซี ครับ เสิร์ฟดีมากๆครับเสิร์ฟดีครับอาจารย์เปรมครับ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับซูมให้ดูชัดๆนะครับ ขอเวลานอกนะครับ เราให้ดูชัดๆนะครับ
เขาเขาไม่สนใจเขาไล่
เวลานะครับ
วัดแล้วไง
หมดเวลานะครับ หมดเวลาแล้วนะครับขอเวลานอกหมดเวลา นะครับ จุฬา นำเก้าต่อสองนะครับจุฬาในเก้าต่อสองในเซตที่หนึ่งนะครับการแข่งขัน กีฬาบุคลากร
ปีที่ขอนแก่น
สังกัดสำนักงานการอุดมศึกษาครั้งที่สามสิบแปดนะครับคุณเลเกมนะครับ จุฬาส่งครับ จุฬาเสิร์ฟ เอส ครับเสิร์ฟดีครับโดยน้องเปรมครับเสิร์ฟดีมากๆเลยนะครับวันนี้ครับ เข้าฝักแล้วนะครับ จุฬาสิบนะครับมขสองครับจุฬาสิบมขสองครับ พี่ลาวียัง พักรักษาตัวอยู่นะครับพี่ลาวียังพักรักษาตัวครับ แมนเตะดีครับเตะดีครับเขาเรียกว่าเตะถวายเจ้าเลยนะครับอย่างนี้ครับ ลูกนี้เขาเรียกว่าเตะถวายเจ้าครับ สิบเอ็ดต่อสองนะครับจุฬาขึ้นนำจุฬาเริ่มนำห่างแล้วนะครับ โอ้ เอฟ ซี เต้ เอฟ ซี เต้เกี่ยวหลังเท้าครับชงให้น้องแมนเตะ ไม่มีปัญหาครับสิบสองต่อสองครับเริ่ม นำห่างแล้วครับครับ เอฟ ซี แมน เอฟ ซี เต้ครับสู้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  สองต่อสิบสองนะครับ <laughs> บล็อกดีครับน้องแมนบล็อกดีครับ จุฬาขึ้นนำสิบสิบสามต่อสองนะครับ ลูกนี้เขาเรียกว่าลูกเสด็จนะครับ <laughs> เกี่ยวลังเท้าครับ ลูกมันฉลับครับลูกมันฉลับ สิบสามต่อสองครับจุฬาส่งนะครับ หยอดครับเนียนมากๆนะครับจุฬาลูกนี้เสิร์ฟดีนะครับโดยอาจารย์เปรมนะครับสิบสี่ต่อสองครับ เสิร์ฟเนียนมากครับลูกนี้ จุฬา สิบสี่มขสองครับจุฬาส่งครับ จุฬาเสิร์ฟเสียครับจุฬาเสิร์ฟเสียเน้นไปหน่อยนะครับลูกนี้ น้องเขาเน้นไปหน่อยครับระยะวางผลครับ สามต่อสิบสี่ครับจุฬาขึ้นนำสิบสี่ต่อสามครับ สิบสี่ต่อสามครับ
ปีนี้เสริมกล้ามเลย ตัวเตะก็หายไปเลย
มขเตะเสียนะครับมขอนแก่นเตะเสียจุฬาขึ้นนำสิบห้าต่อสามแล้วนะครับจุฬาขึ้นนำสิบห้าต่อสามแล้วนะครับ
ปีที่แล้วหูมาน่ากลัวลอยหัวทิ่มมาเลย
เป็นเวลา จุฬาขึ้นนำ สามต่อสิบห้านะครับ จุฬาเตะท่วมบล็อกเลยนะครับโดยน้องแมนครับท่วมครับเตะดีนะครับลูกนี้เตะดีครับ
ขายาวขนาดนี้
ครับ ท่วมบล็อกครับ
แล้วอาอีกร้อยแปดสิบ
ไม่ผมบนผมบล็อกโดนนะลูกนี้ ไอ้ผมบล็อกโดนเนี่ยลูกนี้ <laughs> เออเจ้าว่าเห็นบ่ ตื่นตื่น เอา บล็อกให้เบิ้งอยู่บ่เห็นบ่ ไอ้ลอยบล็อกเนี่ย
เตะสูงขนาดนี้ใส่
ครับจุฬาขึ้นนำสิบเจ็ดต่อ สามนะครับ
ขนาดบล็อกเฟียวๆยังบล็อกไม่ถึงเลย
ส่งครับมขส่งครับ สามต่อสิบเจ็ดนะครับ
ถึงเลย
ตอนนี้ มข ตามมาสี่ต่อเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ เมื่อกี้ สิบเจ็ดต่อสี่ครับจุฬาส่งครับ หยอดดีครับ หยอดเนียนๆมากครับหยอดได้เนียนมากนะครับ จุฬาสิบแปดครับมขสี่ครับ
เชียงใหม่นำครับสิบสองเจ็ด
ตัวนั้นเกาวะเด้เขาเตะลีคุณเนาะ พูด เตะลีคุณเนาะ บ่เอา ครับผม <laughs> เกมขาด ยืนยังเซครับ <laughs> สิบเก้า สิบเก้า ต่อสี่นะครับจุฬาน่าจะไม่มีปัญหาครับในเซตที่หนึ่งนะครับร่วมชมร่วมเชียร์นะครับร่วมสนุกทายผลว่ามหาวิทยาลัยใดจะ ได้แชมป์กีฬา บุคลากร การอุดมศึกษาครั้งที่สามสิบแปดนะครับคุณเลเกมนะครับ
เสิร์ฟมันเลยนะ
จุฬาแต้มเดียวเกมนะครับจุฬาแต้มเดียวเกมครับจุฬาแต้มเดียวเกมนะครับ เตะถวายเจ้าเลยครับ เกมครับจุฬาเกมนะครับยี่สิบหนึ่งต่อสิบ ยี่สิบหนึ่งต่อสี่นะครับจุฬาชนะในเซตที่หนึ่งนะครับจุฬา ชนะในเซตที่หนึ่งนะครับ จุฬาชนะครับจุฬาชนะ น่าจะไม่มีปัญหาครับเพราะว่าถ้า รูปเกมมันออกมาอย่างนี้ครับจุฬาเราน่าจะ เก็บเซตที่สองได้ครับ ขอบคุณ ทุกๆท่านนะครับที่สละเวลาร่วมชมร่วมเชียร์นะครับและให้กำลังใจน้องๆชาวจุฬานะครับ อืมขอขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับกองเชียร์ครับกองเชียร์ โฆษณาครับท่านท่านนะครับขายยาขายยาครับขายยาน้องกายน้องกายภาพนะครับน้องกายภาพนะ ซูซูมให้ชัดๆนะครับ ซูมให้ดูชัดๆนะครับ วันนี้มุมกล้องได้นะครับน่าจะชัดนะครับชัดเจนไหมครับ มขนะครับมข ให้ดูชัดๆนะครับมขแก่น จุฬาครับ
เชียงใหม่ขอไปอีกเยอะ
นี่ คุณแย้งครับคุณแย้ง
คุณแย่
คุณแย้ง อืม สแลงแยงแยง <laughs>
ไปเลย
เป็นการแข่งขันในเซตที่สองนะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย กับ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับเซตที่สองครับเซตแรกจุฬาชนะ ยี่สิบเอ็ดต่อสี่นะครับ จุฬาส่งนะครับจุฬาส่งศูนย์ต่อศูนย์นะครับ จุฬาส่ง ชัดไหมครับชัดไหมครับภาพและเสียงชัดไหมครับชัดเจนไหมครับ จุฬาส่งครับ จุฬาเสิร์ฟดีครับจุฬาเสิร์ฟดีครับจุฬาเสิร์ฟดีหนึ่งต่อศูนย์ครับหนึ่งต่อศูนย์นะครับ
วันนี้อาจารย์เปรมไม่ไม่เจ็บขามั้งอะ
ป่วยป่วยใน <laughs> ป่วยในอยู่เพิ่งหาย หนึ่งศูนย์ครับจุฬาขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์นะครับจุฬาขึ้นนำมขหนึ่งต่อศูนย์นะครับ
ของศิลปากรครับ
จุฬาเสิร์ฟเสียนะครับ หนึ่งเท่ากันนะครับหนึ่งเท่ากัน เป็นรอบแปดทีมนะครับจุฬาพบกับ มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับหนึ่งเท่ากันนะครับ รอบแปดทีมครับน็อกเอาท์นะครับน็อกน็อกเอาท์นะครับ จุฬาเสิร์ฟดีครับจุฬาสองนะครับมขหนึ่งนะครับจุฬาเสิร์ฟดีนะครับจุฬาเสิร์ฟดีครับมขจะได้ส่งนะครับ ร่วมชมร่วมเชียร์และร่วมทายผลนะครับมหาวิทยาลัยใดจะ ได้แชมป์กีฬาบุคลากรครั้งที่สามสิบแปดนะครับ ผู้ชนะนี่ได้รับเสื้อจาก เอฟ ซี เต้ราชวิถี เอส เต้จุฬานะครับ ชัดครับขอบคุณครับ จุฬาสามนะครับ ขอนแก่นหนึ่งนะครับ ท่วมบล็อกครับเตะท่วมบล็อกครับน้องแมนครับเตะดีมากๆเลยครับ สี่ต่อหนึ่ง เตะสูงมากๆครับ หนึ่งต่อสี่นะครับหนึ่งต่อสี่ ห้าต่อหนึ่งครับน้องแมนเตะชัดเจนมากครับ น้องแมนเตะยังไม่เสียเลยนะครับ น้องแมน เตะยังไม่เสียสักลูกเลยนะครับ จุฬา มอขอเปลี่ยนตัวครับมอขอเปลี่ยนตัวครับเบอร์สี่ออกเบอร์สามเข้ามาครับผม จุฬาห้า มอขอหนึ่งครับ จุฬาเสิร์ฟดีครับ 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 จุฬาหก มขหนึ่งนะครับ จุฬาขึ้นนำหกหนึ่งแล้วนะครับ หกหนึ่งครับ จุฬาส่งนะครับ จุฬาส่งครับ
ดวง
จุฬาเตะดีมากๆครับ
ยังไงก็ชนะ
เจ็ดหนึ่งครับ
ยกขาไปมูมู
น้องเต้ เกี่ยวมาครับ <laughs> น้องแมนเตะครับ balance กันมากๆครับ ถือว่าที่จุดนัดพบครับ